พี่วิ้งกิน Broccoli อะลูก
ได้ไหม
กินอยู่นะ อืม เก่งจังเลย เก่งจังเลยค่ะกินผักด้วย กินผักหลังอาหารนะลูก นี่ขนาดกินข้าวอิ่มแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวลองให้กินก่อนกินข้าวป่ะ เดี๋ยวให้กินอย่างนี้ละ เก่งจังเลย ตั้งใจกินมากนะครับ หลังจากกินข้าวชามโตไปหมดแล้ว กินผักต่อ เต็มปากแล้ว